คลิปนี้ช่างซ่อมผ้าจะมาพับสาบเสื้อเชิ้ตนะคะ เสื้อเชิ้ตเราจะทำเป็นเสื้อผู้หญิงนะคะ เสื้อผู้หญิงก็จะเป็นขวาทับซ้ายเนาะ อันนี้ก็คือข้างซ้ายนะคะ ข้างซ้าย อันนี้คือข้างขวานะคะ เราจะพับข้างซ้ายก่อน วิธีการของช่างซ่อมผ้าเนี่ยก็คือจะเข้าไหล่ก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้รู้ว่า ด้านไหนคือด้านซ้ายและด้านขวามันจะได้จำง่ายนะคะ แต่ว่าถ้าเราพับก่อนเนี่ยจะชอบงงแล้วก็ใส่ผิดนะคะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวเนาะ พอเราได้มานะคะ ข้างซ้าย จะเล็กกว่านะคะ เวลาเราพับเย็บอะสาบจะเล็กกว่านะคะ เราก็ พับเข้าไปหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ สมมติเราเผื่อไว้3กระเบียด เราก็พับหนึ่งครั้งนะคะ เผื่อผ้า แล้วเราก็ จะคลิปนะคะ จะคลิปตรงชายไว้นี่นะคะ อันนี้คือคลิปที่หนึ่งนี่คือ ชิ้นริมสาบ คลิปที่สองนี่คือจุดกระดุมนะคะ จุดเกยจุดกระดุม เราก็พับ ไปที่ คลิปแรกนะคะ หนึ่งครั้ง แล้วเราก็พับอีกครั้งหนึ่งเป็น ชน เส้นสาบพอดีนะคะ ริมสาบ เส้นริมสาบ มันจะประมาณ2เซนหรือ1นิ้วนะคะ ส่วนข้างนี้นะคะ แล้วทีนี้ตอนตัวนี้นะคะ เราจะทำเป็นสาบซ่อนนะคะ ข้างขวาตัวนี้ข้างขวานะคะ สาบเสื้อผู้หญิง สาบซ่อนเนี่ย เราจะ ปกติที่เคยทำนะเราก็จะพับพับพับไปแล้วก็เย็บแล้วก็พับออกมาอย่างนี้นะ ทีนี้มันจะมีสันนะคะ สันเวลาเย็บอ่ะมันจะมีเป็นกระดูกใหญ่ เราก็เลยมาคิดใหม่นะคะ แล้วก็ทำเองรู้สึกว่ามันโอเค ก็เลยเอามาบอกเพื่อนๆนะคะ วิธีก็คือนะคะ มันจะมี2เส้นเหมือนกันนะคะ เส้นที่1เส้นริมสาบ เส้นที่2คือเส้นเกยกันนะคะ เกยกันของเสื้อที่เราจะติดกระดุมนะคะ เราก็พับไป1ครั้งนะคะ ประมาณ ถ้าเราจะใช้สาบ1นิ้วนะคะ เราก็พับ เข้าไปประมาณ1นิ้วนะคะ พับเข้าไปทางด้านผิดนะคะ เพราะว่าเสื้อตัวนี้มันมีผ้าเป็นผ้าสองหน้า ใช้ด้านไหนก็ได้ พอเราได้1ครั้งแล้วใช่ไหมคะ เราจะพับ ชนเข้าไปริมสาบเลยนะคะ ชนไปที่ริม เส้นริมสาบเลย คือคลิปแรกนะคะ พอเราได้แล้วเราไปเย็บนะคะ พอเรารีดได้แล้วนะคะ เราจะเอามาเย็บนะคะ เราก็ต้องแบ่งก่อนนะคะ เราก็วัดสาบทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ก็เป็น4 เซนครึ่ง 4 เซนครึ่ง เราก็ขีดสัก มันเป็น1 นิ้ว 3 กระเบียด1 นิ้ว 3 กระเบียดก็ประมาณ3 กระเบียดนะคะ เราก็ติ๊กไว้ตรงกลางนะคะ ติ๊กไว้ตรงกลาง 3 กระเบียด ถ้าเราใช้2 นิ้วเราก็จะเย็บที่กึ่งกลางของ2 นิ้วนะคะ คือแบ่งครึ่งนะ แล้วเราก็ขีดนะคะ พอขีดได้แล้วเราเย็บเลยนะคะ อันนี้คือทางด้านผิดนะคะ ทางด้านผิด เย็บกึ่งกลางตรงที่เราติ๊กช็อคไว้เมื่อกี้นะคะ พอเราเย็บตรงสาบด้านขวาเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเย็บ ด้านซ้ายด้วย เสื้อเชิ้ตนะคะ ปกติด้านที่เป็นกระดุมที่เราติดกระดุมนะคะ จะเล็กกว่าอีกด้านหนึ่งนะคะ สมมติว่าเราทำขวาทับซ้ายนะคะ ด้านซ้ายก็จะเล็กกว่านะคะ พับเย็บเล็กกว่า ถ้าเราทำซ้ายทับขวา สาบด้านขวาก็จะเล็กกว่านะคะ มันจะเป็นหลักอะไรของเขาไม่รู้นะ มันจะเล็กกว่ากันนิดนึงอ่ะ พอเราเย็บได้แล้วนะคะ เราต้องไปรีด พอเราเย็บสาบด้านขวาได้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเอามารีดนะคะ เนี่ยลักษณะที่เราเย็บคือเป็นอย่างนี้นะคะ ได้ทะลุออกมาข้างนอกแบบนี้นะ ได้ทะลุออกมาข้างนอกหนึ่งเส้นนะคะ ที่เราเย็บ กึ่งกลางนะคะ ทีนี้ เราก็จะจับนะคะ จับตัวสาบเนี่ยพับเข้ามานะคะ แล้วก็รีดเลยนะคะ นี่คือเป็นวิธีการทำสาบซ่อนนะคะ ของเสื้อเชิ้ตของช่างซ่อมผ้านะคะ ตอนแรกก็ไม่ได้ทำแบบนี้ ก็จะทำอีกแบบนึงแต่รู้สึกว่าตรงสันเนี่ย ตรงสันกระดูกเนี่ยมันแข็งมากนะคะ ก็เลยมาคิดวิธีใหม่แล้วรู้สึกว่า วิธีแบบนี้มันจะทำให้บางโอเคก็เลย ใช้มาตลอดนะคะ ก็เลยเอามาบอกเพื่อนๆนะคะ เนี่ยพอเรารีดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็จะได้สาบซ่อนใช่ไหมคะเนี่ย ก็จะได้สาบซ่อนเนี่ยพับเข้ามาก็เป็นสาบซ่อนใช่ไหมคะส่วนข้างนอกก็จะเป็นหนึ่งเส้นธรรมดาที่เราเย็บนะคะ ข้างในมองไม่เห็นรอยเย็บนะคะ ปกติเมื่อก่อนเนี่ยจะพับแบบนี้แล้วก็เย็บกระดูกบนนี้นะ เนี่ยมันก็จะแข็งนะคะ มันก็จะเห็นรอยเย็บทั้งข้างล่างและข้างบนนะคะ ส่วนตัวนี้เราจะเห็นรอยเย็บแต่ข้างบนนะคะ ตัวนี้ช่างไม่ได้จับลาย มันก็เลยเห็นเป็นแบบนี้นะ อยากจะทำให้มันลายอะไรอยากจะจับลายแหละ แต่มันรีบรีบ ก็เลยไม่ได้ทำนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการ รีดสาบนะคะ ส่วนข้างนึงมันพับเย็บธรรมดา มันไม่ต้องอะไรมากมาย เราก็แค่รีดให้มันเรียบ แค่นั้นนะคะ วิธีการทำสาบซ่อนง่ายๆก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ